มีผักบุ้ง ตรงนี้เวลาฝนตกก็มีน้ำ กินน้ำจากตรงนี้ หว่านแล้วบ่เนี่ย
เกิดแล้วนะ
อาจจะหกต้นไหม ปาล์มเนี่ย อาจจะหกต้นได้อยู่
ถ้ามันบ่ได้ปลูกนี่ มันจะมัน
ไปตัดเอาด้วยแม่ แต่ถ่ายไม่ได้หยุดถ่ายด้วย แต่ท่านได้หยุดถ่ายนะ ถ้าตากล้องตกหลุมอะไรก็บอกแน่เด้อ
หลุมนะคะ ที่มาหาหลุม
ว้าย
ลงมานี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ก็กระโดดไปเลย มันหว่านห่างหรือว่าจะทีทีที
ก็เบิดหลายอยู่นะ เกือบครึ่งสอบเลยนะ
ไฮ่นาบ่ใหญ่เนาะ
บ่ใหญ่จังใหญ่อยู่นะ
ฮะ
ในใหญ่อยู่ด้วยล่ะ
บ่ ไฮ่นาเนาะ
ก็ใหญ่อยู่ ตรงนี้บ่ที่จะปลูกขึ้นไปน่ะ
ใช่
ปาล์ม
เออ นี่มันคันแท้นี่
บ่ พุ่นแหม ตรงนั้นน่ะ
ปลูก บ่ สิปลูกไฮ่พุ่นก่อน สิปลูกร่องนั่นกับร่องนี่ก่อน
ร่องไหน
หม่องนั่นเด้
หม่องใด
เอ้า หม่องนาบนไถให้
อ๋อ
แล้วก็ขยายพันธุ์แล้วก็ต้องขยับขึ้นไป ตัดอ้อยแล้วก็ขยับขึ้นไป
หน่อไม้นะคะ หน่อไม้
อาทิตย์หน้าสิมาสับหน่อไม้ต้มไปขาย
ไหนคะ ดูขอดูหน่อไม้หน่อยค่ะ
นี่ เบิ่งความดกของหน่อไม้
นี่ค่ะ หน่อไม้หน่อหนึ่ง
บ่ต้องถ่ายเร็วถ่ายช้าๆแม่สิไปพากใส่ดอก ถ่ายให้เป็นโน้ตแบบว่าเป็นไอ้นี่ไง เวียงไปเวียงมา
โอเค ไป ต้นนั้นมีไหมอ่ะ ต้นใหญ่อ่ะ
มีน้อยเดียว
รอบสระแล้วนะคะ อันนี้คือต้นหม่อนนะคะ ต้นหม่อน ไม่เห็น
นี่ไง
ก็ม
ต้นใหีญ่ให้หมูไปขาย ที่ไหนต้นจะตั้งหลัก
อันนี้ก็คือ
แตง เดี๋ยวจะใส่มา
ภูเขาหน่อไม้
เดี๋ยวเบิ่งก่อน เออก็มีพอได้ต้มอยู่ ให้หมดเอาไปขายนอนหน่อยก็มีอีก
เนี่ย
เออ เนี่ยมาหาเล่มไปขายแล้ว
ไหน
ทั้งคุณบริขายนอติ่งเนี่ย
ข้างไหน
เอาค่อยลงสีแดง
คุณย่างไปก็ได้ อันนี้ทุกคนคิดว่าเป็นอะไรคะ คอมเมนต์มา ทุกคนคิดว่าส้วมหรืออะไร ไปเดิน เราจะถ่ายปาล์มต้นนี้ให้ดูค่ะ มันแปลกมากค่ะ มันขึ้นขี้ตมค่ะ นี่ค่ะ มันขึ้นขี้ตมค่ะ นี่ <laughs> เนี่ย ถ่ายปาล์มมันขึ้นขี้ตม ไหนคะ
เอาตรงนี้เอาตรงขั้นนี้ ขั้นนี้กับขั้นนี้
โอเคค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
มีเพิ่มไปปีละ50ปีละ เอา เก้ากิโลโอ้ยเนี่ยโอ้โห ที่ได้มีมะทางเอาด้วยนี่เนาะ มีมะทางก่อนค่อยปลูก โอ้ยงานเขาคือหลายเลย งานเขามาหลายแท้
นี่เราจะทำอะไรคะตรงนี้
ปลูกถั่วและแตงจ้า งานปลูกให้ปลูกเป็นงานจังซี่หรือปลูกยาวเนาะ
ปลูกจังซี่
อันนี้แตง
เออ เออ
ปลูกจังซี่เอา
เออ เพราะว่าเวลาย่างเก็บน่ะมันค่อยได้ย่างแบบว่านิดเดียวมันค่อยบ่เมื่อย แล้วก็เฮ็ดเป็นไฮ่นาไฮ่นาไป เพื่อใส่น้ำไปเลย ง่ายๆ ค่ะ ถั่วเขามีเยอะเลยไง ถั่วเขาปลูกนี่คือยอมแล้วยอมอีก ยังบ่พอ นี่ค่ะ บอกกล้อง แสงมันชัด ตึบเลยแม่ มันมีปุ่มปรับเสียงตรงเนี้ย แม่ที่หน้าจอเนี่ย
อันนี้
นี่คือเขากดเขาเลื่อนเข้าเสียง กล้องแม่จะชัดขึ้นมาก มันเป็นหมอกๆ ด้วย นี่ต้นมะม่วงค่ะ
อันนี้หญ้าควายนะจ๊ะ แพงโกล่ายักษ์จ้า นี่ควายเราค่ะ ควายเราอยู่ตรงนู้นในป่าปาล์มเด้อพี่น้อง นี่หญ้าควายจ้านี่ เกษตรผสมผสานสร้างรายได้หลักล้านหลักแสนเด้อพี่น้อง นี่ก็ป่าอ้อยเด้อพี่น้องจ้า อันนี้จะปลูกถั่วปลูกแตง ป่าอ้อยป่ามันจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิปลูกมันเด้อค่ะ ผสมผสานสร้างรายได้หลักล้านค่ะ กุญแจรถกลับบ้านได้
ปิด